เทศอะไรอะหนู ใจมันไม่อยากเทศนะ มันไม่เคยหัวใจมันติด เปิดจะมายิ่งแรงกว่านี้ถ้าเปิดเต็มที่นะ <laughs> เบาๆหน่อยแรงหน่อย เอาอย่างยอยกคนยกตูดอย่างนั้นสบายโยมนะ อย่างนั้นดี หลวงตาเทศไม่เป็นหรอกเป็นนั่น เขาไม่ได้เรียนนักเทศสมานี่ทีนี้เขาจัดให้เทศก็เทศไปอย่างนั้นเองเทศโดยไม่เป็นภาษาเขาไม่ได้ศึกษานักธรรมเอกนักธรรมโทนักธรรมตรีไม่ได้เรียนเลยหลวงตาเนี่ย นิ่งแก่ ปวดมานานไม่รู้ภาษาอะไรดอก พวกท่านศึกษากันเยอะแยะเป็นอย่างนั้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 รูปังอนิจจันติ การปฏิบัติ เรามุ่งเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมะ หรือมุ่งมาเพื่อประโยชน์อันใดคิดอย่างนี้ในชีวิต นักบวชทุกๆคนในวันนั้นทีแม่ขาวหรือบวชพราหมณ์ บวชพระก็ดี บวชมาเพื่ออะไร ที่ต้องถามตัวเรา อย่างนี้อย่าว่าขู่ อย่างนี้อย่าว่าดุ เทศอย่างนี้เพื่อรู้สึกตัวเข้าใจไหม เราต้องคิดอย่างนี้ว่าเราบวชมาเพื่ออะไรชีวิต บวชมากินข้าวชาวบ้านเหรอ หรือบวชมาขอเขากินหรือบวชมาเพื่อหวังร่ำรวยนี่ต้องคิดอย่างนี้ ถ้าเราบวชอย่างนั้นชีวิตในโลกมันครองด้วยความสบาย ต้องเข้าใจอย่างนั้น ไม่ใช่มาล่อลวงชาวบ้านกิน เพราะฉะนั้นนักบวชจำเป็นต่างอย่างยิ่ง ถ้าบวชกันทุกวันนี้เราก็ต้องการเพื่อแสวงธรรมะ เป็นเครื่องประดับใจของเรานี่เป็นจุดสำคัญ อันนี้ พุทธเจ้าสอนถึงสมาธิปัญญา สอนไว้เพื่ออะไร เพื่อขัดเกลากิเลสตัวทิฏฐิมานะของหัวใจเราที่มันแสนที่จะ <coughs> หมกมุ่นอยู่ในดวงใจของเราตัวนั้นเอง เพื่อจะชำระให้มันหมดไปสิ้นไป เบานิดสุด อย่าให้มันดัง เปิดได้ไง เราเข้ามาปฏิบัติมันก็ต้องความประสงค์อันนั้น อย่างเป็นพระเป็นเณรเป็นชีเป็นแม่ขาวอย่างนี้ หรือพวกโยมบวชมาเพื่ออะไร นี่ ปัญหาอันนี้เราต้องฝึกดูในตัวเรา หรือเรียกว่าฝึกดูในตัวเราว่า เราเข้ามาเพื่ออะไร หรือมาอยู่เพื่อสบาย อยู่ในโลกก็สบายเหมือนกัน มีลูกมีเมียมีผัวอยู่อย่างอิสระเสรีไม่อยู่ในอำนาจใคร นี่เป็นอย่างนั้น นักบวชต้องมีขอบเขต ว่าบวชแล้วแต่ว่าไม่มีใครบังคับพระพุทธเจ้าไม่ได้บังคับใครเธอจะปฏิบัติก็ได้ไม่ปฏิบัติก็ได้อยู่อย่างสบายก็ได้ แต่ทีนี้ถ้าเราคิดถึงความจริงอย่างนั้น ชีวิตเราไม่ตายหรือ นี่เราก็ต้องหาเหตุผล แล้วทำไมมรรคผลมันอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าทรงแสดง อย่างแสดงในอนัตตลกสูตรแสดงถึงรูป รูปไม่เที่ยงรูปเป็นทุกข์ รูปในที่ใกล้ที่ไกล รูปในอดีตอนาคต ล้วนแต่แปรปรวนยักย้ายต่างๆนานาประการต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นี่แสดงเพื่อใคร อย่างพระสวดมนต์ทุกวันทุกวันทุกวันนี้ ก็สวดเพื่อ ศพหรือเพื่อหวังเงินหรือ นั่นการแสดงธรรมอย่างนั้นเธอต้องการให้คนเป็นเนี่ยฟัง ต้องเข้าใจอย่างนั้นต้องมีโอปนยิโกน้อมเข้ามาสู่เรา นี่ธรรมะ สำหรับผู้ที่มีใจอันเป็นปกติแล้ว ได้ยินสิ่งใดหรือสิ่งใดมาประทบอย่างนี้มันก็มีโอปนยิโกน้อมเข้ามา สอนตัวเราตำหนิตัวเราใจเจ้าอย่าเพลิดอย่าเพลินอย่าล่าเริงสนุกสนานล่าเริง จงมาพิจารณาเหตุอันที่เกิดขึ้นอย่างนี้ที่ในขณะที่รู้ขณะนั้นนี่ สิ่งอันนี้เมื่อเราทำอย่างนั้นแล้วนี่แหละเป็นทางที่จะกำจัด ภัยของใจที่มันเดือดร้อนวุ่นวายให้เบาบางลงไป นี่ ถ้ามองกันในซึ้งๆแล้วความ ลึกระลึกไปในสิ่งล่าเริงสนุกสนานอย่างนั้น โลกทั้งหลายเข้าใจว่าเป็นสุข เป็นสิ่งที่สนุกสนานล่าเริง ถ้าพูดกันถึงความซึ้งของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายกเป็นตัวอย่างอย่างนั้น ท่านแสดงว่าสิ่งเหล่านั้นเต็มไปด้วยไฟ คือความเพลิดเพลินนันทิอันนั้น นั่นเป็นไฟเผาใจเราให้วุ่นวาย ใจไม่เกิดความสงบอย่างนั้น เป็นไปเพื่อความรุ่มร้อนของหัวใจ ใจนั้นไม่เกิดความสงบอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เมื่ออย่างเราฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์ธรรมะอย่างทำวัดอย่างนี้ ก็นั่นเองเขาต้องการเอาธรรมะอันนั้นมาใคร่ครวญมาพิจารณา ให้ใจที่มันดิ้นรนกระวนกระวายนั้นให้มันส่างมันซาไป อย่างที่ศึกษานักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกศึกษามหาปาเรียนป.9 ป.10 ป.ตั้ง อะไรนะ108,000 ประการ นี่ก็เหมือนกัน ต้องการจะ รู้จุดที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่า ชำระใจของตนให้หมดจด นั่นเป็นยอดศาสนา เป็นยอดของคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ชำระใจให้บริสุทธิ์ เท่านั้นเองนี่ แต่พิธีที่ชำระใจอย่างที่เราก็ทำกันนี่ ทีนี้เราทำไมไม่บริสุทธิ์สักที เนี่ย เราต้องคิดอย่างนั้น เพราะว่าอย่างนี้จะหาว่าขู่เข็ญอย่างไร ฟังไม่ได้ก็ออกไปเลยใครฟังไม่ได้ออกไป หลวงตาอยาก เอาอย่างนี้หน่อยๆ การเทศก็ต้องการเพื่อจะให้เป็นคติ บุคคลผู้ฟังผู้นั้นจะได้นำไปคิดพิจารณา เมื่อเห็นว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์กับตน แล้วเขาจะได้เอาไปประพฤติปฏิบัติ ถ้าเทศเพื่อโกโก้เพื่อหวังลาภเพื่อหวังสรรเสริญอย่างนั้นจะเทศกันทำไม นี่ต้องคิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นใจมันจึงไม่ดุ ใจมันไม่อยากเทศใจมันไม่มีธรรมะ เป็นเช่นนั้น การปฏิบัติหัวใจนี่เป็นสิ่งสำคัญ เราไม่หัก ไม่ฟาดฟันลงไปแล้ว มีแต่ที่มันจะหมักหมมอยู่ตลอดกาลจนกระทั่งตายไป บรรดาเราทั้งหลายได้รับการศึกษาดีอย่างชาวโลกเขาไม่ได้รับการศึกษา ไม่ต้องดูใครอย่างหลวงตาเข้ามาบวชครั้งแรก นี่ ไม่รู้แม้กระทั่งตากับหู หูคู่กับเสียงก็ยังไม่รู้จัก ตาคู่กับรูปก็ไม่รู้จัก บวชเข้ามาอย่างดิบๆไม่มีการศึกษาเลยเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแต่ว่ามาบวชเข้ามาแล้ว มันก็เป็นยังไงก็ไม่รู้จึงได้อยู่มาจนป่านนี้ ก็ไม่นึกว่าชีวิตจะเป็นมาอย่างนี้เหมือนกัน เพราะศาสนาทำไมจะมาให้เราอยู่ได้ถึงขนาดนี้บั้นต้นไม่ได้อย่างนี้เหมือนกัน ชีวิตแต่เข้ามาจนกระทั่ง บั้นปลายของชีวิตมันก็จะเข้าโรงอยู่แล้วคล้ายๆเข้าโรงเต็มที โซฮอหกขึ้นไปแล้วมันเป็นอย่างนั้น ยิ่งมาทุกวันนี้ยิ่งมาคิดพิจารณาแล้วยิ่งมีความสังเวชสลดใจ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ยากพูดยากฟังยาก เพราะฉะนั้น การเข้าวัดเข้าวา เราก็ต้องหาโอกาสที่จะปลีกตัวเรานี่เพื่อจะหลบหลีก ซ่อนเร้น ใจของเรานั่นเอง ให้กำจัดนิวรณ์อย่าให้มากบกวนในใจเรา แต่ทีนี้พิธีที่จะทำอย่างนั้นพวกท่านก็ได้รับการศึกษาได้ยินได้ฟังกันมากมาย มีอุบายต่างๆ แต่ทีนี้ พูดถึงความจริงอย่างนั้นแล้ว เปรียบเหมือนอย่างหนามที่ตำอยู่ในตีนเรา เข็มมีเต็มหมด แต่ไม่รู้จักหยิบเอาเข็มนั้นมาใช้ เข็มนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ ตีนนั้นก็ไม่สามารถจะเอาหนามออกได้นี่เป็นอย่างนั้น ธรรมะมีอยู่ทั่วไป แต่ว่าเมื่อบุคคลใดมีปัญญา มีสติมาระลึก บทใดบทหนึ่งมากำกับอยู่ในหัวใจของเราอย่างนั้นแล้ว ตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งใจนั้นเกิดความสงบ แล้วอย่างนั้นก็เหมือนกับหนาม ที่มันออกไปจากขารู้จักหยิบเข็มจะเปื้อนขนาดไหนก็เอามาแทงเข้ามันก็เข็ม ไอ้หนามอันนั้นมันก็ออกไปจากขาของเรา เราก็ได้รับความสบาย ไม่เสียวไม่เจ็บไม่ปวดอีกเหมือนกัน ใจที่เคยเดือดร้อนวุ่นวายกระสับกระส่ายไม่ได้ถูกธรรมะของพระพุทธเจ้าเข้าไปข่มเข้าอย่างนั้นแล้ว ใจนั้นก็เกิดความสงบเยือกเย็นลงไปในขณะนั้น เมื่อเป็นอย่างนั้น เราได้รับความสงบอย่างนั้นแล้ว วันหลังเมื่อมีเหตุอันใดเกิดขึ้นอย่างนั้น เราก็ต้องหาอุบายอันนั้นเองเอามากำกับใจหรือกำราบหัวใจของเราด้วยอุบายอย่างนั้นเอง นี่มีวิธีแก้อย่างนี้เท่านั้น เมื่อจนกระทั่ง เราสามารถตั้งตัวของเราได้ รู้จักวิธีประคองใจอย่างนั้น แล้วรู้จักรักษา เมื่อมีสิ่งใดมาประทบ ใจเรา เราก็เอาอันใดก็แล้วแต่ที่จะเป็นคติ ก็เอามาน้อมมากำหนดพิจารณาเพ่งพิจารณาอยู่อย่างนั้น หรือว่าอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งใจนั้น อารมณ์นั้นดับไป ใจเราอยู่กับ สิ่งเหล่านั้น เมื่ออยู่นานเข้านานเข้าใจนั้นก็อารมณ์นั้นก็ขาดสนิทไปเลย ใจอยู่กับสิ่งอันนั้นอันเดียวอย่างนี้ เมื่อฝึกจนมีความชำนิชำนาญอย่างนั้นแล้ว นั่นท่านเรียกว่าเป็นสมาธิ เมื่อสมาธิอย่างนั้น ท่านก็กล่าวโทษอยู่ของสมาธิไม่ใช่ยก สมาธิเข้าเมื่อเสวยความสุขมากเข้าแล้ว มันก็ตามมาถีนมิทธะความง่วงเหงาเฮานอนเกิดขึ้น นี่ อันนี้เองท่านจึงจัดว่าเป็นนิวรณธรรมที่จะทำลายซึ่งสมาธิ เพราะฉะนั้น เราก็เมื่อรู้อย่างนี้เราก็อย่าไปเสวยสมาธิมากนักก็ต้องเข้าถอนเข้ามาพินิจพิจารณา นี่หลักสำคัญ ถ้าบุคคลใด ยังไม่มีความเข้าใจ ยังไม่มีความละเอียด รู้จักอุบายแก้ไขอย่างนี้แล้ว การปฏิบัติมันก็เป็นเหตุให้เนิ่นช้า เพราะกุศโลบายอันนี้เป็นเครื่องแก้เป็นเครื่อง จะถอดถอนความสบายของใจให้รวดเร็วขึ้น เพราะการค้นคว้าพินิจพิจารณาอันนี้เป็นหลักที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เมื่อมีศีลมีสมาธิมีปัญญา ปัญญาเป็นแดนแห่งวิมุตติหลุดพ้นจาก ความเศร้าหมองหรือเรียกว่าอาสวะกิเลสของใจ ตัดภพตัดชาติ ได้ นี่ต้องอาศัยปัญญา เพราะฉะนั้น ท่านแสดงถึงในอนัตตลกนสูตรว่าถึงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ในอดีตในอนาคตในปัจจุบัน ต่างๆนานาเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ผลที่สุดก็ไปลงบาทคาไทยคาถา แสดงว่า เอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายรัตบัง พึงรู้ด้วยปัญญาอันตามความเป็นจริงของรูปเหล่านั้น นี่ ให้รู้ตามเป็นความเป็นจริงไม่ให้ไปทำลายรูปเหล่านั้นให้รู้ตามความเป็นจริงต้องเข้าใจอย่างนั้น รู้อย่างไรนี่ เมื่อเราพิจารณาอย่างตัวเราอย่างนี้รูปมันก็คือตัวเรา หรือตัวคนอื่นอย่างนี้ เมื่อใจนั้นกำหนดเข้าไป พิจารณาถึงความเปลี่ยนแปลงของสังขาร ฟันเราเคยดีมันก็โยกก็คลอนก็เจ็บก็ปวดมีหนองมีเลือดอะไรไหลลงมาต่างๆนานานี่พิจารณาไปอย่างนี้ พิจารณาเนื้อหนังมังสังมีอวัยวะเปลี่ยนแปลงไปประการต่างๆอย่างนี้ จนเกิดความสังเวชสลดใจ เกิดความเบื่อหน่าย นี่ แล้วธรรมะอันนั้นเกิดความเบื่อหน่ายเกิดที่ไหน ก็เกิดที่ตัวของเรา ที่ใจที่เข้าไปพิจารณานั่นเองมันก็เกิดขึ้น มันไม่เกิดที่อื่น เมื่อยิ่งพิจารณามากเข้ามากเข้าพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อเป็นอย่างนั้นให้รีบทำให้มากๆทำให้มากๆลงไป อย่างหลวงตาก็เคยว่าภาวิโตบหุริกโต ทำมากๆพิจารณาอย่างนั้นย่ำเข้าไปอย่าได้ถอยเมื่อจิตเป็นอย่างนั้นแล้วนั่นแหละจะเป็นไปเพื่อ ทางแห่งความหลุดพ้นของใจที่เคยคล้องเคยติดเคยยินดีเคยสนุกสนานร่าเริงอันนั้นเองไม่ได้พิจารณาที่อื่น พ้นเน้นลงไปอย่างนั้นเพ่งพิจารณาลงไป ให้อยู่อย่างนั้น เมื่อใจอยู่อย่างนั้นพิจารณามากเข้ามากเข้าแล้ว มันก็เกิดความเบื่อความหน่าย คลายเมื่อเกิดความเบื่อความหน่ายมันก็คลายความกำหนัดยินดีในรูปของเราเองไม่ต้องคนอื่นเมื่อคลายของเราแล้วคนอื่นมันก็อีกเรื่องหนึ่ง เหมือนกันอย่างนั้น เมื่อเราเพ่งพิจารณาลงไปอย่างนั้นเห็นแจ้งชัดลงไปอย่างนั้นแล้ว มันจะอะไร ธรรมะอยู่ที่ไหนมรรคผลธรรมวิเศษอยู่ที่ไหนล่ะ ครั้งพุทธกาลท่านก็ปฏิบัติกันอย่างนี้เหมือนกัน ไม่ได้ เวลาฟังเทศบางองค์ได้สำเร็จ นั่นเรียกว่าสุขาปฏิปทาทิปปัญญาพวกนั้นท่านมีภูมิปรารถนามากับพระพุทธเจ้า เรามาสุดท้าย ภายหลังนี่ บุญวาสนาไม่ได้สร้างสมมากับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เท่ากับเป็นพุทธบริษัทที่สืบเนื่องกันมาอย่างนี้ก็นับว่ายังเป็นโชคอันดีประเสริฐที่มีครูบาอาจารย์ของเราได้มาพร่ำสอนจนกระทั่งเรามาได้เข้ามาวัดมาวามาประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ แล้วท่านก็ตายไปอยู่หลวงตานี่มันนี่ไม่ค่อยมีปัญญาขี้เกียจเอาแต่ขี้เกียจอยู่เรื่อย เพราะฉะนั้นการเทศมันจะไปเทศได้ดีอย่างท่านพ่อไม่ได้ผิดกันคนละฟ้ากับดินหลวงตานี่มันขี้ไก่ท่านพ่อท่านเป็นทองคำเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เรานี่ต้องเน้นลงไปธรรมะถ้าเมื่อมีความจริงที่ใดแล้วมันต้องปรากฏ เราต้องสละชีวิตถ้าว่าคิดอย่างนั้นทำไมข้าไม่รู้ทำไมข้าขี้เกียจทำไมข้ากินและข้านอนมาก คุยมากสนุกมากล่าเริงมาก คุยที่ไหนไปที่นั่น แล้วเกิดประโยชน์อะไรเราต้องคิดติตัวเราเอง เมื่อกลับมาถึงกุฏได้ประโยชน์อะไรนี่ แล้วทำไมเราไม่ภาวนา ต้องติอย่างนี้ เมื่อติอย่างนี้แล้ว ใจมันก็ไม่ฮึกเหิมใจมันก็ไม่เพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านั้น เมื่อใจไม่ฮึกเหิมแล้วทีนี้จะทำอะไรอ๋อเราหน้าที่เราภาวนาเพื่อต้องการจะพิจารณาให้มันเบื่อหน่ายจากโลก เบื่อหน่ายที่ไหนเบื่อหน่ายที่ตัวของเราอย่างที่บรรยายเมื่อกี้นั่นเอง เพ่งลงไปพิจารณาลงไป มันยินดีอะไร รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มันอยู่ที่ไหน เรานี่ได้เข้าใจว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นสิ่งที่ยั่วยวนเท้าเคืองใจ ใจของเรานั่นเองเป็นมายาสาไถไปยินดีกับสิ่งทั้งปวงสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น เมื่อใช้ปัญญาฟาดฟันที่นี้พิจารณาลงไปแล้ว ก็มาเห็นสิ่งแปรปรวน สิ่งที่แปรปรวนถ้าพูดกันถึง แบบท่านเรียกว่าพิจารณานามธรรม แต่หลวงตามันไม่ค่อยชำนาญ เพราะว่าภาษาเรานี้คล่องกว่า ก็พิจารณาอะไร ถ้าที่ไปเห็นโทษเห็นภัย ก็ไปเห็นโทษผู้ที่พิจารณานี่เอง ไม่ได้เห็นตัวอื่น เห็นตัวที่เขาไปค้นว่ารูปสวยก็รูปงาม ก็รูปเที่ยงรูปไม่เที่ยงรูปแปรปรวนต่างๆนานาตัวนี้ เห็นตัวนี้ชัดแจ้งชัดลงไปในขณะนั้น ขณะที่พิจารณาอย่างนั้น ตัวที่พิจารณาอย่างนั้นดับทันที สภาวะอันเป็นธรรมชาตินั้นขึ้นยืนตัวอยู่ปัจจุบันไม่มีกิริยาไปกิริยามา มีแต่สภาวะความรู้อันเด่นเดี่ยวอยู่อย่างนั้น ไม่มีสิ่งใดที่จะเข้ามาเจือปนหัวใจอย่างนั้น นี่แหละเราจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ จะเรียกว่าธรรมะหรือไม่ธรรมะ ของผู้ปฏิบัติเมื่อจะเป็นอย่างนั้นแล้วเป็นปัจจตังผู้ปฏิบัติเห็นเฉพาะตนเองเลย ไม่มีใครต้องมาเป็นสักขีพยานให้ นี่เป็นอย่างนั้นพวกเราทุกคนที่มุ่งเข้ามาวัดเข้ามาวามาบวชเป็นนางชีนางขาวบวชเป็นพระเป็นเณรก็จุดประสงค์ก็ต้องการอันนี้ แต่ทีนี้มันมีสิ่งที่ดึงคือความเพลิดเพลินของหัวใจ เราไม่ค่อยรู้สึกตัวไม่มีสติที่ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ การประพฤติปฏิบัติก็ต้องมีความเข้มแข็งไม่ย่อหย่อน มีสติตราบใดต้องฟาดฟันลงไปอยู่เสมออย่างนั้นแล้วเรียกว่ามีความเพียรอยู่ตลอดเวลายืนเดินนั่งนอน มีทุกอิริยาบถของใจอย่างนั้นแล้วนั่นแหละผู้นั้นจะเป็นไปเพื่อความเจริญ นี่แหละเพราะฉะนั้นการแสดงธรรมพอเป็นคติน้อมไปที่นี้พิจารณา สิ่งอันใดที่จะเกิดประโยชน์แก่ตนของตน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงแสดงว่าสุขสู้สร้างและปเตปัญญา ฟังด้วยดีแล้วย่อมได้ปัญญา ปัญญาคือเอาไปกำหนดเอาไป คิดเอาไปตรึกตรองเอาไปพินิจพิจารณา เรานี่เวลานี้เป็นอยู่อย่างไรอย่างที่ท่านแสดงอย่างนี้ นั่นเรียกว่าฟังด้วยปัญญา เราอยู่ในสภาวะที่ท่านติเตียนหรือ เมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็ควรแก้ไขตัวเราให้มันดีขึ้น สิ่งที่คุกคีสิ่งที่เป็นหายนะทำให้เราเสื่อมโทรมลงไปอย่างนั้นเราก็ต้องพยายามแก้ไข นั่นเรียกว่าผู้ฟังด้วยปัญญา เกิดปัญญาเข้าแล้วก็พยายามแก้ไขใจเราไม่ให้ล่าเริงขุ่นมัวสิ่งเหล่านั้นต่างๆนานานั่นแหละจึงเรียกว่าผู้มีปัญญาเพราะฉะนั้นฟังอย่างนี้จึงเป็นมงคล เพราะฉะนั้นดังที่ได้แสดงมาพอสมควรแก่กาลเวลา ขอเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้